สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านยวนสาว ตำบลท่าขนอม อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เราต้องนั่งรถออฟโรดเข้ามาประมาณ 4 กิโลเมตร จากลานจอดรถเดินมาตามสวนยางประมาณ 200 เมตร เพียงครู่เดียวเราก็มาถึงหินพัดแล้วครับ แต่ละมุมมองก็ไม่เหมือนกัน บางจุดมองดูคล้ายรูปพัด บางจุดมองดูคล้ายรูปหัวใจครับ ก็แล้วแต่จินตนาการของแต่ละท่านนะครับ ขอเชิญเก็บบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ